เก้า ปฐมกถาวัตถุสูตรว่าด้วยกถาวัตถุสูตรที่หนึ่ง หกสิบเก้า สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้นแล ภิกษุจำนวนมากกลับจากบิณฑบาตในเวลาหลังภัตตาหาร นั่งประชุมกันที่หอฉัน สนทนาติรัจฉานกถาต่างๆคือหนึ่ง ราชกถาเรื่องพระราชา สอง โจรกถา เรื่องโจร สาม มหามัตตกถาเรื่องมหาอมาตย์ สี่ เสนากถาเรื่องกองทัพ ห้า พยกถาเรื่องภัย หก ยุทธกถาเรื่องการรบ เจ็ด อนกถาเรื่องข้าว แปด ปานกถาเรื่องน้ำ เก้า วัฏกถาเรื่องผ้า สิบ ยนกถาเรื่องที่นอน สิบเอ็ด มาลากถาเรื่องดอกไม้ สิบสอง คันธกถาเรื่องของหอม สิบสาม ญาติกถาเรื่องญาติ สิบสี่ ยนกถาเรื่องยาน สิบห้า คามกถาเรื่องบ้าน สิบหก นิคมกถาเรื่องนิคม สิบเจ็ด นครกถาเรื่องนคร สิบแปด ชนะปตกถาเรื่องชนบท สิบเก้า อิทธิกถาเรื่องสตรี ยี่สิบ ปุริสกถาเรื่องบุรุษ ยี่สิบเอ็ด สูลกถาเรื่องคนกล้า ยี่สิบสอง วิสิขากถาเรื่องตรอก ยี่สิบสาม กุมพัฏฐานกถาเรื่องท่าน้ำ ยี่สิบสี่ ปุพพเปตกถาเรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้ว ยี่สิบห้า นานัตตกถาเรื่องเบตเตเล็ต ยี่สิบหก โลกักขายิกะเรื่องโลก ยี่สิบเจ็ด สมุททขายิกะเรื่องทะเล ยี่สิบแปด อิติภวาภวกถาเรื่องความเจริญและความเสื่อม ครั้นในเวลาเย็น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่หลีกเร้น เข้าไปยังหอฉัน ประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้ ได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เธอทั้งหลายนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอ และเรื่องอะไรที่เธอทั้งหลายสนทนากันค้างไว้ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาส ข้าพระองค์ทั้งหลายกลับจากบิณฑบาตในเวลาหลังภัตตาหาร นั่งประชุมกันที่หอฉันสนทนาติรัจฉานกถาต่างๆคือ หนึ่ง ราชกถา เรื่องพระราชา สอง โจรกถาเรื่องโจร ยี่สิบแปด อิติภวาภวกถา เรื่องความเจริญและความเสื่อม พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ไม่สมควรเลยที่เธอทั้งหลายผู้เป็นกุลบุตรมีศรัทธาออกบวช เป็นบรรพชิตสนทนาติรัจฉานกถาต่างๆ คือหนึ่ง ราชกถา เรื่องพระราชา สอง โจรกถาเรื่องโจร สาม มหามัตตกถา เรื่องมหาอมาตย์ สี่ เสนากถาเรื่องกองทัพ ห้า พยกถาเรื่องภัย หก ยุทธกถาเรื่องการรบ เจ็ด อนกถาเรื่องข้าว แปด ปานกถาเรื่องน้ำ เก้า วัฏกถาเรื่องผัก สิบ สยนกถาเรื่องที่นอน สิบเอ็ด มาลากถาเรื่องดอกไม้ สิบสอง คันธกถาเรื่องของหอม สิบสาม ญาติกถาเรื่องญาติ สิบสี่ ญาณกถาเรื่องญาณ สิบห้า คามกถาเรื่องบ้าน สิบหก นิคมกถาเรื่องนิคม สิบเจ็ด นครกถาเรื่องนคร สิบแปด ชนปตกถา เรื่องชนบท สิบเก้า อิทธิกถาเรื่องสตรี ยี่สิบ ปุริสกถาเรื่องบุรุษ ยี่สิบเอ็ด สูลกถาเรื่องคนกล้า ยี่สิบสอง วิสิกขากถาเรื่องตรอก ยี่สิบสาม กุมพัฒฐานกถาเรื่องน้ำ ยี่สิบสี่ ปุพพเพตกถาเรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้ว ยี่สิบห้า นานัตตกถาเรื่องเบ็ดเตล็ด ยี่สิบหก โลกักขายิกะเรื่องโลก ยี่สิบเจ็ด สมุททักขายิกะเรื่องทะเล ยี่สิบแปด อิติภวาภวกถาเรื่องความเจริญและความเสื่อม ภิกษุทั้งหลาย กถาวัตถุสิบประการนี้ กถาวัตถุสิบประการอะไรบ้างคือ หนึ่ง อปิจฉกถาเรื่องความมักน้อย สอง สันตุฏฐิกถาเรื่องความสันโดษ สาม ปวิเวกถาเรื่องความสงัด สี่ อสังสัคคกถาเรื่องความไม่คลุกคลี ห้า วิริยารัมภกถาเรื่องการปรารภความเพียร หก ศีลกถาเรื่องศีล เจ็ด สมาธิกถาเรื่องสมาธิ แปด ปัญญากถาเรื่องปัญญา เก้า วิมุตติกถาเรื่องวิมุตติ สิบ วิมุตติญาณทัศนกถาเรื่องความรู้ความเห็นในวิมุตติ ภิกษุทั้งหลายกถาวัตถุสิบประการนี้แล ภิกษุทั้งหลาย หากเธอทั้งหลายจะพึงยกกถาวัตถุสิบประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมากล่าว เธอทั้งหลายจะสามารถครอบงำเดชานุภาพของดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ที่มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมากอย่างนี้ ด้วยเดชานุภาพของตนได้ ไม่จำเป็นต้องพูดถึงอัญญเดียรถีปริพาชกทั้งหลายเลย ปฐมกถาวัตถุสูตรที่เก้าจบ สิบ ทุติยกถาวัตถุสิบ ว่าด้วยกถาวัตถุสูตรที่สอง เจ็ดสิบ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเขตกรุงสาวัตถี สมัยนั้นแลภิกษุจำนวนมากกลับจากบิณฑบาตในเวลาหลังภัตตาหาร นั่งประชุมกันที่หอฉัน สนทนาติรัจฉานคาถาต่างๆคือหนึ่งราชกถา เรื่องพระราชา สองโจรกถาเรื่องโจร สาม มหามัตตกถาเรื่องมหาอมาตย์ ยี่สิบแปด อิติภวาภวกถาเรื่องความเจริญและความเสื่อม ครั้นในเวลาเย็น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากที่หลีกเร้น เข้าไปยังหอฉัน ประทับนั่งบนพุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้ ได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เธอทั้งหลายนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไรหนอ และเรื่องอะไรที่เธอทั้งหลายสนทนากันค้างไว้ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานวโรกาส ข้าพระองค์ทั้งหลายกลับจากบิณฑบาตในเวลาหลังภัตตาหาร นั่งประชุมกันที่หอฉัน สนทนาติรฉานคาถาต่างๆ คือหนึ่งราชกถาเรื่องพระราชา สอง โจรกถาเรื่องโจร ยี่สิบแปด อิติภวาภวกถาเรื่องความเจริญและความเสื่อมพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายไม่สมควรเลยที่เธอทั้งหลายผู้เป็นกุลบุตร มีศรัทธาออกบวชเป็นบรรพชิต สนทนาติรฉานคาถาต่างๆ คือหนึ่งราชกถา เรื่องพระราชา ยี่สิบแปด อิติภวาภวกถาเรื่องความเจริญและความเสื่อม ภิกษุทั้งหลาย ฐานะที่ควรสรรเสริญสิบประการนี้ ฐานะที่ควรสรรเสริญสิบประการอะไรบ้างคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง ตนเองเป็นผู้มักน้อย และแสดงคุณของความเป็นผู้มักน้อยแก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่า ภิกษุเป็นผู้มักน้อย และแสดงคุณของความเป็นผู้มักน้อยแก่ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ สอง ตนเองเป็นผู้สันโดษ และแสดงคุณของความสันโดษแก่ภิกษุทั้งหลายข้อที่ว่า ภิกษุเป็นผู้สันโดษ และแสดงคุณของความสันโดษแก่ภิกษุทั้งหลายนี้เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ สาม ตนเองเป็นผู้สงัด และแสดงคุณของความสงัดแก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่า ภิกษุเป็นผู้สงัด และแสดงคุณของความสงัดแก่ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ สี่ ตนเองเป็นผู้ไม่คลุกคลีและแสดงคุณของความเป็นผู้ไม่คลุกคลีแก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่าภิกษุเป็นผู้ไม่คลุกคลี และแสดงคุณของความไม่คลุกคลีแก่ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ ห้า ตนเองเป็นผู้ปรารภความเพียร และแสดงคุณของการปรารภความเพียร แก่ภิกษุทั้งหลายข้อที่ว่า ภิกษุเป็นผู้ปรารภความเพียร และแสดงคุณของการปรารภความเพียรแก่ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ หก ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลแก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่า ภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีล และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยศีลแก่ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ เจ็ด ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมาธิ และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมาธิ แก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่า ภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมาธิ และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยสมาธิ แก่ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ แปด ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญา และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญา แก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่า ภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญา และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญาแก่ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ เก้า ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติ และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติแก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่า ภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติ และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติแก่ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ สิบ ตนเองเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติญาณทัศนะ และแสดงคุณของความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติญาณทัศนะแก่ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่ว่า ภิกษุเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติญาณทัศนะ และแสดงคุณความเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิมุตติญาณทัศนะ แก่ภิกษุทั้งหลาย นี้เป็นฐานะที่ควรสรรเสริญ ภิกษุทั้งหลาย ฐานะที่ควรสรรเสริญสิบประการนี้แล ทุติยกถาวัตถุสูตรที่สิบจบ ยมกวรรคที่สองจบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง อวิชชาสูตร สอง ตัณหาสูตร สาม นิฏฐังคตะสูตร สี่ อเวจจปสันนสูตร ห้า ปฐมสุขสูตร หก ทุติยสุขสูตร เจ็ด ปฐม นลกะปานสูตร แปด ทุติย นลกะปานสูตร เก้า ปฐมกถาวัตถุสูตร สิบ ทุติยกถาวัตถุสูตร